ท่องกันสุด
ใช่ใช่นิเทศ Fun Run 2024มา
ท่องชื่องาน
Run ดูแก
เอาเลยเนาะ
ครับ
อันหนึ่งสองมองกล้องรวมๆแล้ว
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาร่วมแรงร่วมใจกัน
ค่ะ
ชื่องานวิ่งว่าอะไรคะ
ไปอัพ
โยนโยน
อัพไปนะ
นิเทศ Fun Run มา Run ดูแก จริงๆมันผวนได้นะที่แปลว่า
มาแลดูกัน
หรือมา
มา Run ดูแกมา Run ดูกันใช่ค่ะ
ก็เห็นบอกว่าเพื่อการกุศลด้วยยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็การวิ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นการเหมือนนำเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคให้กับสภากาชาดไทย
ใช่
ถือว่าเป็นการวิ่งไปได้บุญไปด้วย
ถูกต้อง
กิจกรรมเป็นไงคะวันนี้คือแบบมีวิ่งมีบูธมีคอนเสิร์ตมีอะไรเล่าให้ฟัง
ก็ด้วยความเป็นนิเทศเนาะพวกเราก็อาจจะไม่ได้ดีเด่นด้านกีฬาสักเท่าไหร่ เราก็เลยต้องขอจัดงานวิ่งที่มันเป็นนิเทศศาสตร์จริงๆเนาะ
ก็คือมีวิ่งมีคอนเสิร์ตแล้วมีบูธอาหารเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับกว่า 60 เมนูนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าเราอ่ะไม่ถนัดวิ่ง
ใช่
แต่เราถนัดกิน
เราเชียร์เก่ง
เราเชียร์เก่ง
ใช่
ซึ่งใครไม่ถนัดวิ่งก็คือบูธอาหารเต็มเลย สามารถไปแวะชมกันได้
มีคอนเสิร์ตด้วย
อ่ะถูก
ใครถนัดร้องหาเต้น ก็ได้เหมือนกัน
สักหน่อยสักหน่อย
ใช่
พี่ก้องสหรัฐพี่ก้องสหรัฐ
พี่ก้อง
มีคอนเสิร์ต
อุ้ยพี่ก้อง
คอนเสิร์ตพี่ก้องสหรัฐ
คอนเสิร์ตคือยังไงนะคะ
มีคอนเสิร์ตพี่ก้องสหรัฐตอนท้าย
เฮ้ย
วิ่งมาเหนื่อยๆก็คือเจอพี่ก้องแล้วก็แบบ
หายเหนื่อยเลย
พูดจริงด้วยพูดจริง
ใช่
เห็นภาพ
ได้เห็นบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างคะคนมาเยอะมากแบบสวยหล่อร้อนก็ทนอะไรเงี้ยเราก็สู้อะไรเงี้ย
คือถ้ามองทางซ้ายมือนี่คือแต่งหน้าตั้งแต่เช้า เพื่อมาวิ่งโดยเฉพาะ ไม่คือทุกคนเขาเหมือนแบบพร้อมมาวิ่งจริงๆ แล้วก็แบบอย่างที่บอกคือมาวิ่งไปแล้วก็มาทำบุญด้วยค่ะพี่แจ๊ค
คือต้องบอกว่างานเนี้ยคือเราจริงจังทุกเรื่องยกเว้นเรื่องวิ่ง เพราะฉะนั้นคือ costume จัดเต็มทุกคนเป็นการวิ่งที่แบบมีการแบบว่า
ต้องแน่น
vlog ตลอดเวลาเซลฟี่ติดกงติดไก่พ็อปเพิบมาเต็ม
แล้วสมัยเรียนใครวิ่งเยอะสุดใครแบบ
อัพแหละ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ
เยอะสุด
เพราะผมโดนพี่หลีดสั่งให้ไปวิ่งครับ พี่หลีดยืนอยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เลยครับ
ไม่ค่อยรู้จักนะคะ
ทำไมตอนนั้นต้องให้น้องวิ่งขนาดนั้นอยากรู้ทำไมต้องให้น้องวิ่ง
ความแข็งแรงของร่างกาย
พี่ไอหนูวิ่งจนแบบว่าเหนื่อยมาก
แล้วสุดท้ายดีมันคือมีร่างกายที่แข็งแรง
โอเค
ถึงวันนี้
ถูกต้องคือมันเป็นพื้นฐานของทุกอย่างคือเอาการออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญ
ถูก
แล้วคือได้ทุกรุ่นไอ้วันนี้นี่คือมีตั้งแต่รุ่นโต รุ่นกลางรุ่นเด็กจิ๋วก็มี
ใช่
เป็นงานที่แบบรวมวัยทุกวัยจริงๆ ซึ่งปกติแบบหลายๆงานจะว่าเฮ้ย
ไม่เหมาะกับเด็กหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ต้องเป็นคนที่ตั้งใจวิ่งหรือเปล่าคืองานนี้พูดเลยว่าใครก็วิ่งได้
ถูกต้อง
แต่ว่าคนตั้งใจวิ่งก็มีเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นอยู่ข้างหน้าเห็นอยู่ข้างหน้าลุ้นเลยอยากรู้ว่าเขาจะเข้าตอนนาทีเท่าไหร่
เขาจับเวลาแบบเคร่งครัดเคร่งเครียดเดี๋ยวรอดู
จะโชว์วิ่งดูให้ดู
อัพโชว์หน่อยได้ไหมโชว์สื่อหน่อยถ้าวิ่งให้พี่แจ็คเห็น
หนึ่งสองสาม
ไปไปไป
ท่านี้
ขอเร็วกว่านี้ค่ะเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
มุ่งมั่นกว่านี้มุ่งมั่นกว่านี้
แต่แกวิ่งแล้วยังดูดี
อ่า
ผมนี่ไม่กระดิก
เออ
สเปรย์มาแน่นมาก
อ่ะเดี๋ยวมาทางบอสสองดูบ้างอ่ะไหนลองวิ่งให้เราดูหน่อยสิมันเป็นยังไง
วิ่งเลย
โอ้ โหชอบวิ่งน่ารักจังเลย
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนเนาะแล้วก็แบบฝากติดตามกิจกรรมนี้กับนิเทศจุฬาหน่อย
อ่ะพี่อัพไป
อัพตลอดอัพมีข้อมูล
ไม่ <laughs> แล้วผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกันทำบุญ แล้วก็มาร่วมสนุกกันในวันนี้เนาะ
ค่ะ
กิจกรรมก็มีอีกมากมายรอทุกคนอยู่นะครับผมวิ่งเสร็จก็อย่าลืมมา 60 เมนูบอกเลยว่า
ใช่
ครบรอบ60 ปีของเราด้วยครับผม
มีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ ก็มากันได้
ใช่ครับ
ถูกต้องค่ะ
ก็ขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ติดตามกิจกรรมต่อไปได้นะครับ
ครับ
เพจของนิเทศได้เลยครับ
ที่ insert หน่อยค่ะโบกไม้โบกมือ
มาไปแจกน้ำซุป ยิ้มยิ้ม เธอทำได้ดีอ่ะ
อุ้ยหอมว่ะ
มาแล้วเนี่ยค่ะกินอาหารมาแล้ว
หิว
หอมเลย
ครับ ครับ
ขอกล้องข้างที่ตรงนี้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เย้
หน่อยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะเรียบร้อยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะ